เส้นหมอยบังภูเขา สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับช่องเส้นหมอยบังภูเขา ช่วงบันทึกแห่งความมืด วันนี้เราจะพาผู้ชมไปดูยักษ์กัน ยักษ์ตนนี้มีชื่อว่า Cyclops ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยรู้นะครับว่า Cyclops นั้นมายังไง ความเป็นมายังไง เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่าข้อมูลคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน เอาไหม ชื่อยักษ์ Cyclops ถูกใช้ระบุถึงยักษ์ตาเดียวสองชนิดนะครับ ชนิดแรกเป็นลูกหลานเจ้านภา ยูราอูรานอส และพระแม่ธรณีไกอา ซึ่ง Cyclops จำพวกนี้มีเด่นๆกันอยู่สามตนนะ คือ อาจิออส บรอสที และสตองโลพี มักจะถือค้อนอันใหญ่มีพลังสายฟ้าและฝีมือในการทำอาวุธและช่างตีเหล็ก Cyclops กลุ่มนี้ถูกยูเรนัสกักขังเอาไว้ในทาทารัส จนกระทั่งซุสปลดปล่อยออกมาหลังจากที่โค่นโครนอสผู้เป็นบิดาได้แล้ว ซึ่ง Cyclops ได้ตอบแทนโดยช่างตีดาบ ตีอุปกรณ์ และตีสายฟ้าให้เหล่าเทพ ซุสได้สายฟ้าจาก Cyclops ตนนี้เป็นอาวุธสามง่ามให้แก่โพไซดอน หมวกล่องหนให้แก่ฮาเดส และเหล่า Cyclops ได้เป็นลูกมือของเทพแห่งช่างตีเหล็กเอฟเฟสตุสในเวลาต่อมาจนกระทั่งถูกอโลโปสังหารเพื่อแก้แค้นให้แอสคิวลาปิอัสที่ถูกซุสใช้สายฟ้าฟาด Cyclops กลุ่มที่สองเป็นลูกหลานของโพไซดอนและพรายน้ำโตซา Cyclops กลุ่มนี้กินมนุษย์เป็นอาหารโดยมีบทบาทในเรื่องต่างๆในตำนานกรีกและยังเป็นตำนานแห่งยักษ์ตาเดียวด้วย ท่านผู้ชมลองนึกภาพนะครับว่า ยักษ์ที่เราเห็นอยู่ในนิทานจะเป็นยังไง บางคนบางตัวก็มีสอง บางตัวก็มีสองหัวนะ บางตัวก็มีตาเดียว บางตัวก็เป็นมนุษย์ปกติ แค่ตัวใหญ่แค่นั้น แล้วแต่เผ่าพันธุ์ แต่เผ่าพันธุ์ที่เรายกมาวันนี้ก็คือ Cyclops Cyclops มีตาเดียวแล้วก็มีบางพันธุ์ก็มีสมองที่ชาญฉลาด บางพันธุ์ก็โง่ ไม่ไม่มีหัวคิดประมาณนั้นแหละ คือเรานึกภาพแล้วถ้าอาจจะนึกไม่ออกเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้นะครับ ทิ้งท้ายไว้ข้างหลังสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ อี พี หน้าก็แล้วกัน เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวบอกในคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ